คืออ้อมเนี่ยเขาตายจากโลกอินเทอร์เน็ตกับอิมไปนานแล้วตั้งแต่ปี 63 นะคะกุมภา63อ้อมเป็นเพื่อนสมัยเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยสารคามนะคะ สาขาการบัญชี อยู่ดีนางทักมาเมื่อวานอิมกินส้มตำเฮ้ยเพื่อน เพื่อนใช้ครีมอะไรวะหน้าใสหน้าสว่างจังเลยอยากซื้ออยากซื้ออยากลองใช้แล้วเขาก็หายไปจนกลางคืนอิมเพิ่งมาดู inbox อ่ะอิมก็เลยเพิ่งตอบเพื่อนว่าอ๋อเฮ้ยมันมีอันนี้นะมันมีแบบเหมือนรีวิวของคนอื่นนะอิมก็ไปแคปมาคนอื่นที่เป็นเพื่อนของอิมอะที่ใช้อะที่เขาใช้ดีอิมก็แคปแคปแคปไปประมาณ 5 คนก็จะมีหลากหลายมากๆเลยอย่างเพื่อนสมัยเรียนมัธยมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็แคปไปให้น้อง ไม่ใช่ให้น้องให้อ้อม อ้อมนะคะ อ้อมอยู่บึงกาฬนะ ก็เลยนางบอกเอาจัดมาเลย เพราะว่าหน้าเพื่อนเนี่ยตอนนี้คือมีสิวมีฝ้ามีกระเยอะมากๆเลย แล้วอยากจะหาย แต่อินเลยบอกว่ามันจะจางๆลงนะ เพื่อนต้องใช้ให้ครบนะ คือ3ชุดขึ้นไปนะ มันถึงจะรู้เรื่องนะ ไม่ใช่อยู่ดีชุดหนึ่งคุณใช้บางคนใช้ดีบางคนใช้แพ้บางคนใช้คือระยะเวลาของผิวมันมาไม่เหมือนกัน สภาพผิวมันมาไม่เหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากจะบอกอ้อมว่า ใช้ไปเรื่อยๆ บางคนดีเร็ว บางคนดีช้า แต่ว่าปลอดภัย 100%นะคะ ปลอดภัย 100%เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะคะ อย่าไปหาซื้อมั่วนะ นี่ อันนี้จะมีครีมติดรถไปตลอดเวลา เมื่อวานก็ไปให้กับเจ๊ เจ๊แกขายของ คือรวยที่สุดในอำเภอแวงน้อยแหละ ขายอยู่ตรงนั้นแหละ เออ อยู่ใกล้ๆโลตัสอ่ะ คือเดินไปเจอหน้ากันแล้วแบบตะโกนแบบเฮ้ยเจ๊ทำไมเจ๊หน้าใสขึ้นจังเลย แกบอกเฮ้ยน้องเอามาให้พี่อีกชุดหนึ่งเลยนะ พี่ลืมทักไปว่ามันจะหมดแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า emergency เพราะทุกอย่างต้องพร้อมตลอดเวลา อันนี้ก็เดี๋ยวจะไปส่งที่ J&T เมืองพล นี่ตรงนี้ โอเค ตรงนี้คือมาเมืองพลมาติดต่อเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ ก็เลยถือโอกาสมาส่งที่เมืองพลนะอ้อมนะ เดี๋ยวอิมส่งให้วันนี้นะ คือไม่ได้ต่างกันเลย Kerry J&T หรือว่าอะไรนะแฟลตเวลาเท่ากันนะคะ2-3 วันนะคะ ถ้าวันหนึ่งอ่ะไม่มี นี่นะคะก็คือถ้าเกิดว่าเรามีเบอร์โทรผู้ส่งกับผู้รับนะคะเขาก็จะคีย์ในมือถือก็คือจะขึ้นประวัติทั่วประเทศเลย ถ้าใครที่เคยมาส่งที่นี่นะคะ คือคุณไม่ต้องเขียนที่อยู่มาปะหน้าซองมาให้เสียเวลานะ เพราะว่าเขาจะปริ้นผ่านระบบ ออนไลน์นะคะ ตัวนี้เราจะปิดตรงนี้เลยนะคะ
ใช่
เรียบร้อยแล้วนะคะอ้อมอีก2วันถึงนะจ๊ะรอรับได้เลยความใสนะคะ ความใสนะคะ สบู่น่ะใช้ถูเช้าเย็นนะสบู่อะเช้าเย็นเช้าเย็นน่ะถูแขนถูขาด้วยนะ ถูหน้านะคะ2รอบนะคะเพื่อน โอเค